อันที่3เนี่ยรอยร้าวเนื่องจากโครงสร้างรับน้ำหนักบรรทุกไม่ได้หรือรับไม่ไหวนั่นเอง หลักการของการดูเรื่องรอยร้าวประเภทนี้ทางกายภาพก็คืออะไรครับเน้นนะฮะว่ากายภาพไม่ได้ไปพูดลึกว่าเกิดจากอะไรมาคอนกรีต shrinkage เกิดจากส่วนผสมไม่ดีอันนี้ไม่ใช่อันนี้พูดทางกายภาพ แตกแล้วปรากฏให้เห็นกายภาพ นะครับหน้าที่ของเราคือเราไปปั๊บเราต้องใช้เวลาสั้นๆไม่นานใช่ไหมครับในการไปสำรวจลง short note อะไรก็แล้วแต่ พอปั๊บพอเห็นบ่อยๆปั๊บเนี่ยเราก็จะรู้อ๋ออย่างนี้เป็นอย่างนี้ คนจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ซีเรียสนะ ตอนสมัยไปดูแผ่นดินไหวก็เราก็แบ่งเป็นโซนสี ใช่ไหมครับ3สีใช่ไหมครับ เขียวเหลืองแดงเนี้ยอย่างนี้เป็นต้นแดงนี่ก็คืออย่ากลับเข้าไปนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าเพิ่งกลับเข้าไปอยู่เขียวไม่มีประเด็นนี่แต่เหลืองนี่เป็นบางส่วนนะที่เราต้องค้ำยันนะท่านเข้าโซนไหนได้บ้างอีกโซนอย่ายุ่งนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นพอมองปั๊บเนี่ยเราก็สามารถ ใส่เครื่องหมายได้นะครับ รอยร้าวเนื่องจากโครงสร้างน้ำหนักบรรทุกไม่ได้ก็ขอให้เน้นว่าโครงสร้างได้แก่อะไรครับคานพื้นเสาโครงหลังคาบันไดก็เป็นโครงสร้างสำหรับถ่ายน้ำหนักเหมือนกันใช่ไหมฐานรากอย่างนี้เป็นต้น แต่ตรงนี้ยังไม่พูดฐานราก เอาเฉพาะเรื่องโครงสร้างหลักๆเช่นคานกับพื้นอย่างนี้เป็นต้น เมื่อใดก็ตามที่คานพื้น เกิดการรับน้ำหนักบรรทุกแล้วเกินกำลังเขาจะแอ่นตัวใช่ไหมครับ ตรงไหนที่แอ่นมากที่สุดตรงนั้นจะแตกร้าว เสาก็เช่นเดียวกัน เสาถ้าเกิดรับน้ำหนักบรรทุกมากๆปั๊บเกิดการโก่งไอ้ตัวด้านที่โก่งมากๆก็จะแตกร้าว เป็นตัวยูนอน นะครับเหมือนไม้บรรทัดพลาสติกจับโก่งแล้วมันงอแตกเป็นปล้องปล้องแบบเดียวกัน นะครับแต่เจอน้อยมากเลยเรื่องของเสาโก่งเนี่ยนะครับอาจารย์เคยเจอ double curvature ด้วย นะครับแต่ว่า อาจจะไม่ได้เอามาลงในนี้ นะครับแต่เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ทุกท่านได้เห็นวิเคราะห์ทั้งหลัง นะครับว่าเห็นตัวนี้ไปอย่างนี้ไล่เชิญ step step นะครับได้เลยนะครับเรามาดูกันครับ กรณีที่ เกิดรอยแตกร้าวจากคานรับน้ำหนักบรรทุกไม่ได้เนี่ยเรามักจะพบว่ารอยร้าวมักจะเกิดที่กลางคาน ตามตำราเนี่ยบอกว่าถ้าคานตัวไหนก็ตามรับน้ำหนักบรรทุกไม่ไหวมักจะแตกเฉียง นั่นคือทฤษฎีเลยถูกต้องครับไม่ได้ผิดหรอก แต่อาจารย์ก็เคยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยเห็นรอยแตกเฉียงมีไม่กี่ที่ นะครับสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเนี่ยพอจะตอบได้ว่า ท่านวิศวกรท่านผู้ออกแบบเนี่ย จะใส่เหล็กปลอก stirrup เนี่ยถี่ กันไว้อยู่แล้ว แต่เมื่อใดก็ตามที่ก็เกิด overload การแอ่นตัวที่กลางคานเนี่ยเห็นชัดเจนมากจากรอยแตกแนวดิ่งเป็นตัวยูหงาย เป็นตัว U เลยเดี๋ยวท่านจะเห็นภาพ ลักษณะแบบนี้บอกได้เลยว่ารับน้ำหนักบรรทุก ไม่ไหวนะครับ โอเคนะครับเช่นคานตัวนี้เป็นคานกากบาทเป็นอาคาร2ชั้นเองนะครับแต่หลายหลังที่เป็นแบบนี้ มันเกิดการแอ่นตัวเพราะฉะนั้นมันเกิดตัว U หงายขึ้นแตกจากล่างขึ้นบนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นข้างล่างกว้างและข้างบนเล็กขึ้นไปเป็นตัว U ตัวนี้ก็เหมือนกันแตกจากล่างขึ้นบนแล้ว U หงายขึ้น นะครับ ลักษณะแบบนี้แหละครับที่บอกว่าอย่างนี้ต้องเสริมกำลังนะครับหลังจากเราซ่อมรอยร้าวแล้วต้องเสริมกำลังจะเสริมด้วย เหล็กรูปพรรณหรือคาร์บอนไฟเบอร์ก็สุดแล้วแต่ บางหลังที่อาจารย์ไปเจอเนี่ยเอาเสาค้ำเสียดายไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะเอาเสาค้ำอีกต่างหากเสาค้ำเนี่ยมันหลักทางวิศวกรรมมันก็ ชั่วคราวเนาะแต่ว่าไม่ถูกต้องเนื่องจากว่าตรงนี้ไม่ได้ออกแบบมาเป็น support แล้วเวลาจะเดินใช้สอยอาคารก็ไม่สะดวก นะครับ โอเคนะครับก็อาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเนื้อหามันนี่ไงครับคานซอยมาฝากกับคานหลัก รอยแตก เกิดขึ้นเป็นตัว U ตามที่อาจารย์บอกใช่ไหมครับว่า ตัวคานหลักเนี่ยมันรับน้ำหนักบรรทุกไม่ไหวมันเกิดการแอ่นแล้วอย่างนี้ มันจะแตกเป็นตัว U ตั้ง ไม่ใช่แตกแนวนอนอย่างรูปที่เมื่อกี้มีคานซอยมาฝาก คนละอย่างกันอย่างนี้แหละครับที่จะต้องเสริม กำลังของคาน ในเบื้องต้นเรามองอย่างนี้ทางกายภาพเราพอประเมินได้ละแต่อยากจะรู้ ในเชิงลึกก็ค่อยว่ากันแต่หน้าที่วิศวกรอาสาเรา ทางกายภาพ อย่างที่บอกอะเหมือนหมอ OPD ปึ้งเจอปั๊บปั๊บปั๊บน่าจะเป็นอย่างนี้ลักษณะน่าจะเป็นสันนิษฐานว่าอย่างนี้ เขาจะได้ไปทำการแก้ไขอันไหนซีเรียสจะได้บอกเขานะครับโอเคนะครับอันนี้ เกิดจากคานแอ่นเลยนะครับรับน้ำหนักบรรทุกคานซอยไม่ไหว คานเล็กเกินไปนะครับ หรืออีกรูปหนึ่งก็คล้ายๆกันเห็นไหมอันนี้เกิดจนโอ้โห รอยร้าวเป็นสนิมเห็นไหมแตกจากล่างขึ้นบน เพราะฉะนั้นข้างล่างกว้างข้างบนเล็กเห็นไหม อย่างเงี้ยคานตัวเนี้ย drop แต่นี่ทิ้งไว้นานแล้วแสดงว่าคงตัวได้นะหยุดอยู่กับที่เห็นไหมมองเรื่องคราบเขม่าของรอยร้าวด้วย ถ้ารอยร้าวใหม่ๆเนี่ยมันจะยังไม่มีคราบสีดำ เอามือลูบเนี่ยมันจะคมบาดนิ้วได้อะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องของรายละเอียดนะครับโอเคนะครับ ผ่านแล้วนะครับตัวนี้ เรามักจะพูดกันถึงเรื่องอะไรครับ รอยแตกเฉียงนะเวลาคานรับน้ำหนักบรรทุกไม่ได้อาจารย์ก็เคยเจอเนาะ แต่น้อยมาก ไปเจออยู่ที่หนึ่ง ที่ต่างประเทศ หลังคาร่วงถล่มลงมาเสาอยู่ข้างๆเนี่ยครับ คานหนาเป็นเมตรแตกปุ๊บในขณะเดียวกันอีกปลายด้านหนึ่งก็แตกกลับทิศกันนะ พอหลังคากระแทกลงมามันแตกขนาดนี้หนาเป็นเมตรนะครับ แต่สุดท้ายก็ใช้วิธีการเกลาเพราะอะไรครับน้ำหนักที่ทำให้มันแตกเนี่ย มันหมดไปแล้วไง เราก็ใช้วิธีการเกลา นะครับไม่ได้ทุบทิ้งนะครับเกลาได้แตกทะลุนะครับส่วนใหญ่พวกนี้นะครับโอเคนะครับ ไปต่อบางครั้งเราพบว่า คานก็เกิดรอยแตกจากแรงบิดได้ เห็นไหมฮะ แรงบิด นะครับคานสีดำเนี่ยมีโอกาสแตกอย่างนี้เป็นต้น หรือบางครั้งนะครับ เราเจอ มีอะไรมาห้อยอยู่ข้างนอกดัดคานก็มี นะครับคานก็จะแตกในลักษณะแบบไหนเดี๋ยวเราจะดูกันแต่ในรูปนี้อยากจะเรียนอธิบายทุกท่านนะครับ ว่า บางครั้งเราเจอแตกที่หัวเสาเป็นตัว U ด้านใน เป็นตัว U ไม่แตกรอบนะครับส่วนใหญ่พวกนี้ไม่แตกรอบแต่แค่ตัว U นอน อาจจะเกิดขึ้นจากโครงหลังคาเนี่ยรับความร้อนแล้วขยายตัวเพราะโครงหลังคาส่วนใหญ่เป็นเหล็กเช่นทรัสทั้งหลาย เกิดเราไปเชื่อมฟิกที่ปลายทุกปลายเลยมันก็ถีบหัวเสาเวลามันร้อน ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งหรืออาจจะทั้งสองด้านด้วยซ้ำหมายถึงเสานะครับทั้งสองปลาย ทั้งสองฝั่งแตก เพราะมันถูกดันเพราะฉะนั้นด้านหนึ่งควรจะเป็นไงครับให้มันสลิปได้อะนะครับให้มันสลิปได้แล้วล็อกไว้ไม่ให้มันสลิปในระดับหนึ่งเซน2เซนแล้วเดี๋ยวมันก็หดตัวนะครับเมื่อเย็น รอยแตกร้าวของคานเนี่ยมักจะแตกรูปนี้เขียนแค่ ปลายเดียวจริงๆมันต้องมีปลายนี้ด้วย ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนเราซักผ้าผืนหนึ่ง จะผ้าขนหนูอะไรก็แล้วแต่ และให้คนเดินมาหาเราหันหน้าชนกับเราเนี่ยแล้วหมุนไปทางเขาเราจะเห็นรอย ขึ้นอย่างนี้ ซึ่งอีกด้านหนึ่งอาจจะแตกน้อยกว่า แต่ด้านนี้ด้านที่เราอยู่เนี่ยจะเห็นแตก ชัดเจนมาก อันนี้มักจะเกิดจากแรงบิด ลักษณะกายภาพมีแตกตรงนี้ด้วยเฉียงๆนะครับโอเคนะครับ รอยร้าวที่ผิวบนของพื้นถ้าเกิดขึ้นสองฝั่ง ขนานคานเลย เราพอบอกได้เลยว่าพื้นแอ่น นะครับพื้นแอ่นแตกตามขอบคานเนี่ย พื้นแอ่นคงเคยเห็นนะครับแตกตามขอบคาน พื้นแอ่นละ แล้วเรามักจะพบตรงไหนไหมครับเรามักอาจจะไม่ใช่พื้นแอ่นอาจจะเป็นแค่ covering concrete ด้านบนที่ไม่มีการเสียบเหล็ก โมเมนต์ลบ แตก โมเมนต์ลบด้านบนบริเวณหัวเสาหรือหัวคาน คานที่เป็นตัว support นะครับโอเคนะครับ หรือบางครั้งเป็น flat slab อาจจะเป็นพื้นโพสต์ นะครับ เวลาแตกรับน้ำหนักบรรทุกไม่ไหวมันเกิดพื้นเป็นแอ่นกลางอ่ะ มันไม่ได้มีคานมันก็ไม่ได้แตกขนาน support มันไปแตกขนาน support ตัวที่เป็นเสาเพราะฉะนั้นรอยแตกเกิดจากตรงบริเวณขอบเสาท่านดูตัวอย่าง เห็นภาพเห็นไหมฮะ คือถ้าเห็นอย่างนี้เนี่ยเราทำยังไงครับเราก็บันทึกแล้วเราก็บอกให้ย้ายน้ำหนักบรรทุกออก ใช่ไหมก่อนที่มันจะแอ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆหรืออาจจะขั้นแตกร้าวมากกว่านี้หรือพัง นะครับก็เอาออกก่อนนะครับอันนี้เป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าพื้นแอ่นละ มุฟน้ำหนักบรรทุกออกก่อนดีกว่า เสา ถ้าเกิดการดัดอย่างเมื่อกี้บอกแล้วไม้บรรทัดพลาสติกจับงอ ดัดมากๆเข้ามันรับต้านไม่ไหวก็แตกเป็นปล้องแนวนอนไม่แตกรอบนะครับถ้าแตกรอบนี่หมายความอะไรครับมีคนมาดึงมันขึ้นข้างบนอีกคนนึงดึงลงล่าง มันถึงจะแตกรอบ ส่วนใหญ่เสาจะแตกเงี้ย และเป็นตัวยูเดี๋ยวรอยร้าวที่เกิดจากฐานรากทรุดตัวก็จะเป็น รอยแตกอย่างเงี้ยให้เห็นซึ่งมีตัวอย่างให้ดูนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของเสานะครับแต่ว่าเสาตัวนี้แน่นอนอาจจะเป็นช่องชาร์ปนะครับมันก็แตกที่ช่องชาร์ปก่อนให้เราเห็น